สองร้อยก็ผ่านไปครับ ละปึ๊บไปลงแล้วครับเสียบ้านครับเวลา สามร้อยหกสิบวินาที เอาเล่นอีกจังหน่อยเล่นอีกจังหน่อยหนึ่ง ข้อสองอีกบางครับมาสมัครอีกก่อนพระมงยิงบวกไล่ซ้ำจำลุย ห้าสิบสามร้อยตั้งครับ
ไปไปไป
ไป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 
ไปไปไป
แต่ว่าสถิติสั่งไม่ได้รับห้าร้อยห้าวิครับ โอ้ เขากีฟ้าบัดนี้ มันจะลากไปเห็นสัมปะละ โอ้ จำไม่จำมึงเบิ่งเด้อบัดนี้มึงว่าห้าร้อยสองดีนี่ ไปกันที่มักยองมักยอง อากาศมันกันซอยให้
ห้าร้อยเจ็ดวิเอาไปพันหนึ่งจานว่า ห้าร้อยวิครับวันนี้
เดี๋ยวมันมีจุดต่างๆก่อนมันติดลงหมาฝ่าดำ
ไปเลยหนึ่งพัน
นาน โอเค
อ้าวคู่เอิดบารมีคู่เอิด
นี่น้องเตชินนี่
ห้าร้อยมันแต่เพื่อน
นานเห็นว่าน่ะน้องเตชินยืนยันแล้ว
ห้าร้อยซ้ำซิม
ห้าร้อยซ้ำซิมน้องเตชินว่า อืม ห้าร้อยกว่าปะ
เฮ้ยพอแล้วไปพันหนึ่ง
อืมรับประทานเลยเออ
กงกงจังหน่อยแล้วจะว่าหัน ร้อยผ่าน
อ่า
สิบวิก็ผ่านไป
เอาสองร้อยหรือเอาห้าร้อยกินเลยกินเลย
จับตาเบิ่งนั่นแหละ มึงคาดไว้ว่าต้องมีแท้ๆละห้าร้อยสองวิครับ
เออ
ห้าร้อยห้าร้อยถ้าผ่านห้าร้อยเอาไปเลย
ห้าร้อยเท่าไหร่ หมดแบงค์จะถึงห้าร้อยมาครับเดี๋ยวนี้กำลังได้ สี่ร้อยยี่สิบผ่าน อยู่เหนือพื้นแจ้งที่มันมีดำ ดำไว้แต่
อาจารย์อาจารย์ อาจารย์อาจารย์
สี่ร้อย สี่สิบผ่าน อยู่ดำไว้ที่มันเป็นขีดน้อยๆหลายๆครับไล่ขีดที
ดูน้องมายูครับน้องมายูลุ้นหนักเลย ลุ้นเลขห้าร้อยครับทำลายสถิติห้าร้อยสามวิ
สี่ร้อยหกสิบพันไปครับ เห็นเลยเนาะ
อาจารย์อาจารย์
พันหนึ่งแน่นอนบัตร
อาจารย์ทางนี้ทางนี้ ห้าร้อยสามวิน้องมายูลุ้นหนักเลยครับ
มาหาขีดขาวขวาง
เอา สูทีอะไรเลยหาเลย สะพานห้าร้อยสามปีไปเลยพันหนึ่ง
อ่ะเอา เอาออนเหรอ นี่ไปเลยหนึ่งพันห้าร้อยสามวิ
ไอ้นี่พันหนึ่ง
เอาอีหลีเอา โอ้